ค่ะและในช่วงบ่ายนี้มีอะไรวันนี้คุณนุ่นชุติมายังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ไปชมค่ะ
สดชื่นจริงๆเลยค่ะเนี่ยแหละค่ะก็คือความสุขและก็ธรรมชาติที่นุ่นทวินหา สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะถ้านุ่นถามว่าคุณผู้ชมนั้นอยากจะมีความสุขในรูปแบบไหนหลายๆคนเนี่ยนะคะคงจินตนาการภาพของตัวเองว่าทำอย่างไรก็ได้ให้อยู่กับความพอเพียงวันนี้ค่ะนุ่นจะพาคุณผู้ชมนั้นมานำเสนอในเรื่องที่เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนั้นมีพื้นที่ขนาดเล็กจะทำการเกษตรอย่างไรให้อยู่ได้และก็มีรายได้วันนี้ไปติดตามกันในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากพี่สองค่ะซึ่งจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่สอง
สวัสดีครับ
พี่สองค่ะสำหรับบุคคลธรรมดาทั่วไปวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือว่าวัยเกษียณอายุราชการถ้าเกิดว่าเบื่อชีวิตในเมืองและอยากจะไปมีพื้นที่ตามชนบทแต่ว่ามีไม่ได้สักกี่ไร่ไร่เดียวอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้เราอยู่ได้และก็มีรายได้คะ
ครับ ครับเมื่อเรามีพื้นที่ที่จำกัดนะครับหนึ่งไร่หรือว่าสองไร่เนี่ยนะครับการจัดการเขาเรียกว่าเป็นการจัดการการทำเกษตรแบบเข้มข้นคือต้องมีการจัดการบริหารภายในพื้นที่ที่เกื้อหนุนกันตลอดเวลาพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบนะครับอย่างเช่นหนึ่งนะครับต้องมีบ่อน้ำ
อือฮึ
นะครับบ่อน้ำเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยคุณมีสักประมาณ ครึ่งงานนะครับสองก็คือพื้นที่เลี้ยงสัตว์นะครับหรือเลี้ยงไก่นะครับหรือเลี้ยงหมูนะครับพวกนี้จะเป็นอาหารประเภทโปรตีนนะครับแล้วก็
ค่ะ
ช่วยกำจัดขยะภายในครัวเรือนนะครับสามก็คือที่อยู่อาศัยนะครับสี่ก็คือพืชผักห้าก็จะเป็นผลไม้
อืม
นะเพราะฉะนั้นต้องมีครบทั้งหมดตรงนี้แต่ผลผลิตที่ได้เนี่ยนะครับเราไม่ได้ผลผลิตเพียงเพื่อรับประทานในครอบครัวอย่างเดียวเท่านั้นเราคิดว่า ถ้าเกิดคนออกไปอยู่ภายนอกนะครับแล้วมีพื้นที่ที่จำกัดเนี่ยนะครับถ้าให้เขาแค่เลี้ยงตัวเองภายในครอบครัวเนี่ยนะครับมันก็มีปัจจัยอื่นที่เขาต้องใช้เงินเนี่ยในการไปซื้อใช่ไหมครับพลังงานธรรมชาติที่เราใช้อยู่นะครับก็จะมีเรื่องของกังหันลมกับโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์เนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของ
ค่ะ
เครื่องเครื่องมือในการปั๊มน้ำนะครับแล้วก็ผลิตไฟบ้างเล็กน้อยส่วนกังหันลมเนี่ยเราก็จะใช้ในพื้นที่ที่อยู่อาศัยจริงๆแล้วภายในหนึ่งไร่เนี่ยนะครับถ้าเราทำให้ถูกต้องตามกระบวนการแล้วก็มีการค่อยๆไปเนี่ยนะครับต้นทุนอยู่ที่ไม่น่าจะไม่น่าจะเป็นหลักหมื่นนะ
ตรงนี้เรามีการสร้างความเข้าใจอย่างนี้ให้กับผู้ที่มาเรียนรู้ยังไงคะ
ที่นี่เนี่ยเราจะนั่งคุยกันอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดเป็นกรุ๊ปเนี่ยนะครับยี่สิ สิบสามสิบ คนเนี่ยเราก็จะมีการนั่งอบรม แล้วก็ให้ลงมาดูพื้นที่จริง
ก็เรียกได้ว่าสำหรับใครที่ต้องการมาดำรงชีวิตแบบนี้ขั้นแรกเลยคุณต้องทำใจให้สงบก่อนให้นิ่งก่อนถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่สองมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ต้องการมาศึกษาดูงานที่นี่ก็สามารถติดต่อได้ตามข้อมูลด้านล่างนี้นะคะ เอาละค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับในช่วงของบ่ายนี้มีอะไรวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ